มา Update สถานการณ์ของ YouTube ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม กันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดก่อนอื่นเลยครับต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะครับมาจากข้อมูลของผมเองแล้วก็มาจากเรื่องเล่าของลูกศิษย์แล้วก็หลายๆคนที่มาเล่าให้ฟังไม่เกี่ยวอะไรกับ YouTube ทั้งสิ้นนะครับผมไม่เกี่ยวกันนะอ้าวไปดูข้อมูลกันได้เลยครับ เริ่มแรกเรามาดูเรื่องรายได้ที่ลดลงกันเลยดีกว่านะ พูดไปแล้วก็รู้สึกปวดตับจริงๆเลยนะครับผมเอากราฟรายได้ของตัวเองมาให้ดูกันเลยนะครับผมเห็นไหมครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้นะครับเดือนตุลาคมนะ รายได้ครับจากปกติเนี่ยโอ้โหกราฟมันสูงนะครับมันเริ่มหดลงมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว นะจนกระทั่งเดือนพฤศจิกายนครับดูแนวโน้มแล้วนะครับมันก็น่าจะเหมือนเดิมเลยก็คือยังแย่เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะอันนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่า ทำอะไรไม่ได้ครับนะเพราะว่า มันอาจจะเกิดจากการคำนวณอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งของ YouTube นั่นแหละครับผมอาจจะปรับระบบอะไรยังไงสักอย่างหนึ่งมันยังไม่ขึ้นเลย นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ของผมนะครับ ปีก่อนๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงเดือนประมาณ ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยโอ้โหรายได้นะครับจะบอกให้เลยนะครับมันก็จะพุ่งปี๊ดเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่สินค้านะครับหรือบริการเนี่ย เขาจะโหมกระหน่ำโฆษณามากเลย นะเพราะว่า ช่วงปีใหม่ไงมีคนจับจ่ายซื้อของซื้อของกินของฝากไปใช้เยอะจัดงานปาร์ตี้เยอะ สิ่งที่ผมเดาก็คือว่า เกิดจากสถานการณ์ที่ไม่ปกตินั่นเองนะครับผมนะสถานการณ์วิกฤตนั่นแหละผมว่านะ ทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยโฆษณาน้อยลงเพราะว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคลดลงหรือว่า แบรนด์ต่างๆนะครับมีรายจ่าย ที่เพิ่มมากขึ้นเขาเลยต้องการ save รายจ่ายเขาเลยโฆษณาน้อยไงนะครับมันเลยกลับตาลปัตรกันเลยเห็นไหมครับตรงนี้พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆคนก็ ทำอะไรไม่ได้ครับนะทำอย่างเดียวคือทำใจครับนะปล่อยมันไป เราลดคนอื่นก็ลดเท่าๆกันนะเอาเวลานี้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะ ต่อมาครับป๊าบนี่ครับ ถ้าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับรายได้ YouTube ลดลงแบบละเอียดเลยก็ไปดูคลิปผมที่คลิปนี้ได้นะครับอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะ พิมพ์คำว่ารายได้ YouTube ลดลงเกิดจากอะไรเสกสรรปั้น YouTube แล้วก็จะเจอคลิปผมนะครับ ต่อมาครับโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นคำถามโลกแตกเลยนะผมต้องมาพูดอีกแล้วครับ มีแต่คนถามผมว่าจารย์ครับ sub ลดลงเป็นอะไรถามได้ทุกวันเลยนะซึ่งตรงนี้ไม่แปลกครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องยูทูบเบอร์หลายคนเป็นห่วงไงนึกว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือเปล่าผมก็จะตอบให้เลยนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับมันลดกันทุกคนนั่นแหละครับผมเกิดจากระบบเขาคำนวณนะ ระบบเนี่ยเขาเป็นคนคำนวณว่าไอคนที่มากดติดตามเนี่ยครับมันเป็นคนจริงหรือเปล่าเป็นช่องจริงหรือเปล่านะเขาจะบวกลบคูณหารอย่างไรเนี่ยเราก็ปล่อยเขาไปครับผมนะปล่อยเขาไป อ่าระบบจะคิดกันเรื่องของเขาไปนะเพราะว่าเราไปดูไปมันก็เท่านั้นครับจะลดห้าคนสิบคนปล่อยเขาไปเถอะตราบใดที่เรายังไม่ได้ทำอะไรผิดครับผมนี่นะไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็ไม่ต้องกลัวครับว่าจะโดนปิดช่องนะครับผมถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดนะปล่อยมันไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะทุกคนเป็นเหมือนกันนะตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แมว ต่อมาครับอันนี้สำคัญมากเลยครับก็คือกลับมาอีกแล้วครับก็คือพวกที่จะมาแฮ็กช่องมาขโมยช่องเรานะตอนนี้ครับเขามีมุกใหม่นะก็คือพูดประมาณว่า หลอกว่าเนี่ยจะมาลงโฆษณาเห็นไหมครับเนี่ยครับจะมาลงโฆษณานะ แล้วทำเป็นขอรหัสผ่านช่องอ่าขอทั้ง อีเมล บวกรหัสนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับยังไม่พอครับณตอนนี้นะครับช่อง YouTube ส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งเป็นเอ่อคือใครจะเข้าช่องได้เนี่ยนะจะเข้าช่องได้ปุ๊บเนี่ยก็จะต้องเอ่อมี เอส เอ็ม เอส นะครับส่งมาที่มือถือเราใช่ไหม นะครับนะ ถ้าสมมุติว่าเราได้ เอส เอ็ม เอส ที่จะมาขอเข้าช่องเราถ้าเราไม่ได้เข้าเองอันนี้เราอย่าให้ไปนะครับผมแต่พวกนี้เนี่ยครับขออีเมลรหัสไม่พอแล้วมาขอ เอส เอ็ม เอส อีกนะให้เราส่งรหัสไปอีก นะครับผมนะเราอย่าไปให้เขานะเพราะว่าการลงโฆษณาในช่อง YouTube เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาในช่องของเราเราจัดการเองได้เลยนะครับ ให้ตีไปเลยนะว่าใครที่มาขอรหัสช่องเราเขานั่นคือแฮกเกอร์ไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเพราะฉะนั้นอย่าให้ไปเด็ดขาดครับหรือแม้กระทั่งมีเมลนะอีเมล อ่าส่งมาประมาณว่าช่องมีปัญหา อ่าช่องมีปัญหานะแล้วจะขอระหงรหัสอะไรอย่างเงี้ย อ่าตอบได้เลยครับว่าแฮกเกอร์แน่นอนนะเพราะว่า YouTube เนี่ยไม่เคยมาขอรหัสหรอกเพราะว่าเขารู้รหัสอยู่แล้วเขาจะมาขอทำไมล่ะจริงไหม อันนี้ต้องระวังดีๆครับเพราะว่าถ้าโดนแฮ็กไปแล้วโดนขโมยไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้กลับมา บอกตรงๆเลยคือ ยากครับนะโอกาสที่จะได้กลับมายากมากเพราะฉะนั้นต้อง ป้องกันไว้ให้ดีนะครับผม ต่อมาปัญหาต่อมาคือไม่ได้รับพินอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกที่เจอกันทุกเดือนเลยนะครับอันนี้ที่ผมเจอหลายเคสเลยก็คือว่าขอพินนะครับครบสามครั้งไปแล้ว นะปกติแล้วครับขอครบสามครั้งแล้วเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยก็คือจะยืนยัน อ่ายืนยันนะครับ สำเนาบัตร สำเนาบัตรประชาชน ผ่าน AdSense นั่นเองอ่า นะอันนี้คือหลักการที่เขาเขียนบอกไว้นะแต่ตอนนี้ครับไอตัวใน AdSense นี่แหละครับผมไอช่องที่จะส่งสำเนาบัตรเนี่ยมันไม่มี อ่า ช่องส่งสำเนาบัตรเนี่ยมันไม่มันไม่แสดงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมต้องขออนุญาตก่อนนะครับก็คือต้องไปถามเจ้าหน้าที่ Google ก่อนนะว่าจะทำยังไงดี นะเดี๋ยวได้ข่าวยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับผมเพราะว่าหลายท่านเจออย่างนี้จริงๆ ขอครบสามครั้งแล้วนะครับแต่ไม่มีที่ให้ ส่งสำเนาบัตรมันก็ส่งไปได้สิครับงานนี้ส่งมาได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวโฆษณาเขาจะหยุดแสดงแล้วนะครับผมอันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะ ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ Google ก่อนนะครับผมส่วนเรื่องอีกอันนึงก็คือจะให้คล้ายกันอันนี้ผมแปลกใจมากเลยครับคือ ไม่ได้รับพินนะแต่ใส่บัญชีธนาคารได้โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะครับผมผมเจอมาสองท่านแล้วล่ะใส่บัญชีธนาคารในช่องได้แต่ยังไม่ได้รับพินอันนี้ผมคิดว่าเจ้าตัวระบบของ YouTube น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอนาคตนี้ นะครับนะอันนี้ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ Google เช่นเดียวกัน นะครับผมคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ นะเขาถึงให้ใส่บัญชีธนาคารก่อนให้เราดีใจก่อนหรือเปล่าว่าเอ๊ะใส่บัญชีแล้ว นะ ยังไงอันนี้คือถ้าใครยังไม่ได้รับพินก็เหมือนเดิมนะต้องไป ศึกษาคลิปนี้ของผมนะครับรวมทุกเรื่องพิน YouTube ผมอธิบายไว้ละเอียดแล้วนะครับลองไปดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกของทุกๆเดือนคือจานเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านขั้นตอนที่สองเจออย่างนี้ประจำเลยครับผม บัญชีที่เชื่อมโยงไม่ได้รับการอนุมัติ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องกดไปที่แก้ไขใน AdSense นะครับผมกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเข้าไป เบิ่งเลย อ่าเข้าไปเบิ่งว่าเขาบอกว่ามีปัญหาอะไร นะครับ มีปัญหาอะไรเราก็แก้ตามนั้นได้เลยซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นดังนี้ครับหนึ่งก็คือข้อหาเนื้อหาซ้ำเนี่ยแก้ไขยังไง อันนี้ผมทำคลิปอธิบายละเอียดแล้วนะเข้าไปดูได้เลยครับเนื้อหาซ้ำนะ สองก็คือเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านเพราะเนื้อหาที่มันเนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎ มีอะไรบ้างก็ไปจัดการดูคลิปนี้ได้เลยครับผมนะซึ่งตรงนี้ครับทั้งเนื้อหาซ้ำและเนื้อหาผิดกฎเนี่ย นะหลักการที่ทำให้มันกลับมาเปิดสร้างรายได้ได้ก็คือต้องลบเนื้อหาซ้ำออกให้หมดแล้วก็ลบเนื้อหาที่ผิดกฎออกให้หมดนะครับผมยังไม่พอครับ AdSense ซ้ำทำยังไงก็คือมี AdSense แล้วไปสมัครซ้ำอีกก็ต้องลบไปหนึ่ง AdSense ถ้าลบไม่เป็นดูคลิปนี้ได้เลยอธิบายไปแล้วเด้อนะครับสุดท้ายครับโดนปิดช่อง YouTube เลย จะแก้ไขอย่างไรให้กลับมามีรายได้อีกนะครับกรณีนี้คือโดนปิดไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือชุมชน ก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยอธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับอ่าโอเคนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ Update YouTube ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับ พี่น้องก็ได้รู้ข้อมูลกันแล้วนะครับอย่าเป็นคนรู้งี้นะรู้งี้หมายความว่ารู้งี้เดี๋ยวก็ทำดีกว่ารู้งี้เดี๋ยวก็ทำนู่นดีกว่าคำว่ารู้งี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำนะครับเราต้องรู้แล้วลุยกันได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็จะลุยไปด้วยกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ